สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอาร์มจักรพันธ์ครับกับรายการ FarmHouse สถานีโทรทัศน์ KCTV Cable TV ของนครราชสีมาครับวันนี้เราอยู่กันที่บุญถาวรโคราชครับจะพาคุณผู้ชมมาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์รวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่หรูหราทันสมัยพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่ายืนหนึ่งในช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับตามผมมาและคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับบุญถาวรโคราชครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นรายการนะครับว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมครับมาชมอีกหนึ่งสถานที่ฮะที่ครบพร้อมในด้านของงานดีไซน์และก็ครบพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับวัสดุและก็อุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านที่ทันสมัยครับเราอยู่กันที่บุญถาวรโคราชแห่งนี้กับผู้บริหารนะครับที่ใจดีฮะให้วันนี้ให้ทางรายการ FarmHouse ของเราครับได้เปิดบ้านและก็เปิดมาชมเกี่ยวกับ ความพิเศษของบุญถาวรโคราชแห่งนี้ครับเราอยู่กับคุณบิวระฤทธิ์พัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนถามคุณบิวก่อนเลยฮะ
ค่ะ
นิยามของคำว่าบ้านจากบุญถาวรเนี่ยบริบทของเขาเป็นยังไงครับคุณ
ค่ะ ก็ ตัวบุญถาวรเนี่ยสโลแกนก็คือไอเดียดีๆมีได้ไม่รู้จบเพราะว่าเขาอะเชื่อว่าคำว่าบ้านหรือว่าบ้านในฝันของทุกคนน่ะไม่เหมือนกัน
ว้าว อืม
เพราะฉะนั้น บุญถาวรจะพยายามเติมเต็มทุกไอเดีย
ครับผม
เราพยายามหาทุกการตกแต่งบ้านอย่างของเราก็จะมีกระเบื้องห้องน้ำห้องครัว
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ไฟ แล้วก็จะมีของ DIY เพื่อให้ครบพร้อมที่สุด
อืม
ค่ะซึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เพิ่งนำเข้ามาคือจุสค่ะที่เป็นของตกแต่งบ้านเป็นของจุกจิกสไตล์สแกนดิเนเวียน
ครับผม
ค่ะเพื่อให้คำว่าบ้านของทุกคนเนี่ยเป็นบ้านจริงๆ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์การตกแต่งแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากที่ทางทีมงานและก็รายการของเราบอกได้เลยคำเดียวว่าจะต้องมาชมที่บุญถาวรให้ได้นั่นก็คือรูปแบบที่เรียกได้ว่าเป็น 3D Design ให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการได้เห็นภาพจริง
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณบิวเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ ก็อย่างตัวออกแบบอะค่ะข้างหลังเราเนี่ยก็จะมีทีมงานออกแบบที่เป็นดีไซเนอร์ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีทั้งออกแบบกระเบื้องออกแบบสุขภัณฑ์รวมถึงห้องครัว
ครับผม อืม ครับ
เพราะว่าการออกแบบเนี่ยไม่ใช่แค่เห็นภาพแต่เราเห็นภาพเสมือนจริงแล้วเนี่ยต้องดูด้วยว่าวิธีจัดวาง
อืม
สำหรับการใช้งานจริงให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า
ครับผม
ค่ะแล้วก็ทางทีมออกแบบก็จะแนะนำอย่างห้องครัวอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ว่า มี sink มีที่ cooking เราต้องมีลำดับการใช้งานว่า
อืม
cooking ที่เตรียมอาหาร sink ควรอยู่ตรงไหนซึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะมีผู้
ครับ
ดีไซเนอร์เนี่ยเป็นผู้แนะนำหรือผู้เชี่ยวชาญ ค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับ FarmHouse นะครับผมอย่างรายการของเราเนี่ย บริบทของบุญถาวรเนี่ยถือว่าตอบโจทย์อย่างมากเลยทีเดียวเปรียบเสมือนว่าเป็นฟาร์มเป็นสิ่งที่น่าสนใจทุกสิ่งทุกอย่างทุกชิ้นอย่างที่คุณบิวได้บอกว่าเป็นจิ๊กซอว์ต่างๆผมอยากเห็นว่าหลังจากที่มีการดีไซน์แล้วจากพี่ๆทีมงานดีไซเนอร์เนี่ยรูปแบบที่คุณผู้ชมหรือว่าคุณลูกค้าเข้ามาที่บุญถาวรจะได้ไปสัมผัสจริงๆแล้วก็ได้รู้ว่าแบบที่ดีไซน์ออกมาแล้วเป็นอย่างไรที่นี่มีให้ชมด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีให้ชมค่ะเราก็จะมีใช่ให้ตัวอย่างให้ดูเลยที่เขาออกแบบเพิ่งออกแบบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะของลูกค้าใช่ค่ะ
นั้นเดี๋ยว เป็นที่เรียบร้อย นั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าตัวอย่างสวยๆรวมไปถึง แนวคิดดีๆฮะว่าเอ๊ะอะไรนำมาทดแทนแบบนี้ชอบไหมคลาสสิกหรือเปล่าหรือว่าแบบนี้ทำให้ดูเหมาะสมกับช่วงวัยยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอบโจทย์มาก
ค่ะ
ไปกันเลยฮะคุณบิวครับ
ค่ะไปค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้คุณบิวพาพวกเราทุกๆคนนะฮะมาชมกับความยิ่งใหญ่และก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า มีความสวยงามแล้วก็มีความหรูหราตัวนี้คือตัวเขาเรียกว่าเป็นโชว์รูมในการจัด
ใช่ค่ะก็หลังจากการขึ้นแบบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการขึ้นห้องเสมือนจริงเพื่อให้เห็นว่าการที่จากแบบขึ้นมาเนี่ยแล้วเป็นยังไง
ให้กับคุณลูกค้าได้ชม ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับว่าผู้ชมเนี่ยบางทีเห็นผนังตรงนี้เห็นพื้นห้องนู้นเอามาจับใส่กันอะไรอย่างนี้ใช่ซึ่งตัวเนี้ยเป็นไฮไลท์เลยคือกระเบื้อง
อืม
Big Slab
ครับ
ขนาดเนี่ยใหญ่ถึงเมตร20ถึง2เมตร40แทบจะไม่เห็นรอยต่อเลย
ไม่เคยเห็นกระเบื้องที่มีความใหญ่ความพิเศษขนาดนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะมีที่เดียวเลย
บอก ใช่ผมกำลังจะบอกว่าบอกได้คำเดียวเลยว่าเพิ่งเคยเห็นที่บุญถาวรเนี่ยฮะความพิเศษของกระเบื้อง
ค่ะ
Big Slab ตัวนี้เขามีความพิเศษยังไงบ้างครับคุณบิว
ค่ะ ค่ะ ก็จากที่เห็นนะคะก็คือเราจะแทบไม่เห็นรอยต่อของชิ้นงานยิ่งรอยต่อน้อยยิ่งเห็นเป็นผืนเดียวกัน
อืม ครับ
แล้วก็ห้องขนาดเล็กหรือบ้านขนาดเล็กจะดูใหญ่ขึ้น
อ่า
ค่ะเพราะว่ามองไม่เห็นรอยต่อใช่ค่ะ
จะสังเกตก็คือพี่ๆช่างพี่ๆทีมงานหรือว่าเจ้าของบ้านเองเนี่ยยิ้มแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าบุญถาวรของเรานอกเหนือจากดีไซน์ที่แบบว่าลงตัวแล้ว
ค่ะ
ยังจะมีวัสดุแล้วก็เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์
ค่ะ
อย่างดีเยี่ยมเลย
ใช่ใช่
ด้านนี้สีขาวก็ดูสวยงามแล้ว
ค่ะ
อีกหนึ่งสิ่ง Big Slab ฝั่งนี้อันนี้ผมชอบมากครับคุณบิวครับ
ค่ะฝั่งนี้ ค่ะถ้าอยู่ห้องดูทีวีนี่ หรือว่าขึ้นหลังที่นอนอย่างเงี้ยค่ะจะแบบว่าอลังการมาก <laughs> ใช่ค่ะทั้งสองตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดใช่แต่ว่าบุญถาวรมีสต็อกนะคะไม่ต้องกลัวว่าไม่มีของใช่
อันนี้เห็นบอกว่านำเข้าด้วยไหมครับ แน่นอน แล้วมีแบบลดหลั่นลงมาไหมฮะขนาดที่แบบ
มีค่ะมีก็จากไซส์ใหญ่แล้วเนี่ยฝั่งนู้นเราก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่80เมตร60ค่ะสำหรับปูพื้นหรือว่าเก็บ
เล็กๆลงมาหน่อย
เป็นรอบทางเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการ
ครับ ไปดูกันเลยฮะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยสงสัยและก็กังวลในเรื่องราวเกี่ยวกับเอ๊ะ กระเบื้องที่เป็นแบบ Big Slab อย่างนี้จะต้องราคาสูงอย่างแน่นอนต้องบอกเลยว่าที่บุญถาวรของเราจับต้องได้สบายกระเป๋า
ใช่ค่ะราคาเริ่มต้นแค่หลักพันอย่างเงี้ย80เมตร60ตกแผ่นละ 2,300 บาทจริงๆต้องบอกที่มาก่อนว่ากระเบื้องพวกนี้มาทดแทนกระเบื้องหินอ่อนไม่ใช่กระเบื้องหินอ่อนเพราะว่าหินอ่อนเนี่ยมีการดูดซับน้ำ
ว้าว ครับ ครับ
แล้วพอใช้ไประยะเวลานาน10ปี20ปีสีจะเริ่มเหลืองสีจะเริ่มเพี้ยน
ครับ
ในแต่ละแผ่นจะไม่เท่ากันแต่กระเบื้องจะ30ปี50ปีบ้านเราสร้างครั้งเดียวยังไงก็ไม่เปลี่ยนค่ะ
ก็คือการดูแลของเขาก็ง่ายด้วย
ใช่ค่ะโดนน้ำได้ทำความสะอาดได้
ว้าว
ใช่ค่ะแช่น้ำได้ติดไว้ในห้องน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันไหนคือลายที่แบบยอดฮิตของบุญถาวรของเราครับคุณบิว
ค่ะจริงๆจะเป็นลายหินอ่อนค่ะซึ่งเรามีปูโชว์ไว้ที่ส่วนออกแบบด้วย
แน่นอน
ใช่ค่ะที่เห็นด้านแรก
มีให้ชม ครับผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับว่าตัว
ค่ะ
Big Slab ของเราเนี่ยที่บุญถาวรเนี่ยตอบโจทย์มากและก็ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นทุกการดีไซน์และก็ทุกๆการจัดวางนะฮะรวมไปถึงการดีไซน์ที่เห็นภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นของจริงจะมีความงดงามและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นหลายๆท่านเริ่มอยากจะสอบถามแล้วก็อยากจะมาเป็นครอบครัวกับบุญถาวรมีช่องทางไหนติดตามได้แบบไหนหรือว่าอยากจะสอบถามพูดคุยได้อย่างไงบ้างครับคุณบิวฮะ
ค่ะ ก็เบื้องต้นเลยคือเพจ Facebook นะคะก็ Facebook บุญถาวรโคราชค่ะแล้วก็ใน LINE แอดค่ะแอดบุญถาวรโคราชเช่นกันค่ะ
ฝากไว้ด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของแบบการดีไซน์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆที่ตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าสามารถไปพูดคุยกับทีมงานของเราได้อย่างเต็มที่เลยด้วยเช่นเดียวกันครับช่วงปีใหม่แบบนี้ส่งท้ายกับความสุขกับบุญถาวรโคราชฮะโปรโมชั่นสุดพิเศษมีที่นี่ที่เดียวมอบให้สำหรับทุกท่านและก็คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฮะมีโปรโมชั่นรวมไปถึงแคมเปญสุดพิเศษที่บุญถาวรของเรามอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ของสำหรับชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงนะคะทางสาขาเนี่ยมีการเลือกสินค้ามาโดยเฉพาะเพื่อคนโคราชเนี่ยลดถึง 70% เลยสาขาอื่นหรือที่อื่นไม่มีราคานี้แน่นอน
ว้าว ที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะแล้วก็มี 0% 10 เดือนให้ผ่อนกันยาวๆเลยนะคะแล้วก็มียิ่งช็อปยิ่งคุ้มยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้คืนเยอะค่ะแล้วก็พิเศษกว่านั้นจากการตอบรับจาก ชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงที่ช่วยเหลือกันมาเนี่ยเราก็เลยจัดโปรส่งฟรีในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
แล้วก็พื้นที่จังหวัดใกล้เคียงก็จะมีขอนแก่นชัยภูมิบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะคะจนถึงปีใหม่นี้เลย
สุดยอดมากนะครับผมที่นี่ที่เดียวกับบุญถาวรโคราชครับวันนี้ถือว่าครบถ้วนอย่างมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าการทานข้าวของเราเนี่ยยังไม่อิ่มฮะถ้ายังไม่ได้ทานของหวานต้องบอกเลยว่าสิ่งที่น่าสนใจรวมไปถึงดีไซน์นะครับที่บุญถาวรโคราชแห่งนี้ได้จัดเตรียมไว้ให้คุณผู้ชมยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวต้องบอกงี้ว่ามีอีกมากมายจริงๆพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญครับทางด้านดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์และทีมงานทุกๆคนให้ความรู้อย่างดีเยี่ยมต้องที่นี่ที่เดียวกับบุญถาวรโคราชวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมคุณระรินพัฒน์นะครับผมจันทรานุพัฒนาครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวในช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมครับความพิเศษของเราฮะเอาใจสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยที่ชอบแล้วก็อยากจะตกแต่งบ้านสไตล์หลากหลายความหรูหราหลากหลายความเรียบง่ายกับบุญถาวรโคราชแห่งนี้มีมาบอกและมีมาตอบโจทย์ให้อย่างแน่นอนกับรายการ FarmHouse ครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานสถานีโทรทัศน์ KCTV เคเบิลของคนโคราชต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบพระคุณและสวัสดีครับคุณบิวขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ